วันนี้พามาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ โสรสเด็ดบางบัวทองครับ เป็นไงฮะ น่ากินไหม อันนี้เส้นหมี่เนื้อรวมครับ จานนี้เป็นเห่าดงครับ ก็คือจะเอาเนื้อส่วนต่างๆ เอาไปยำคลุกน้ำยำรวมกับใบโหระพา แล้วก็ ผักกาดหอม ใบยี่หร่าใบยี่หร่าครับ โอ้ จี๊ดจ๊าดมากครับจานนี้ แล้วก็นี่เป็นลูกชิ้นเนื้อครับ ลูกชิ้นเนื้อ นี่ อันนี้น้ำของทางร้าน ละแวกตลาดบางบัวทองครับ ใกล้ๆนี่เอง ลองมาชิมกันดูนะครับ เดี๋ยวเราลองชิม โอ้ ขอตัวไปทานก่อนดีกว่า ไม่ถ่ายแล้ว หิว